สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะ Hyundai H1 กัน วันนี้เรามากับพร้อมกับหนังสีน้ำตาลส้มนะครับล้อไปกับลายไม้แบบนี้เลย ลูกค้าก็จะออเดอร์ 3 แถวนะครับ สวยแบบนี้เสริมใยสังเคราะห์นั่งนุ่มตลอดการเดินทางเลย ท่านใดที่มีปัญหาเบาะกับเบาะเดิมนั่งแล้วแข็งจมลึกยุบเจ็บก้นเจ็บหลังนะครับ ลองตัวชุดหุ้มเบาะตัดตรงรุ่นของ H1 ได้ ของร้าน อัลติเมท แบบนี้เลย ตรงกลางนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เอาลงมาได้เหมือนเดิม ใช้งานได้เหมือนเดิม วางแก้วได้เหมือนเดิม รบกวนเดี๋ยวเลื่อนเบาะให้ดูหน่อยครับ ก็จะเลื่อนได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้พอดีเขาติดตรงนี้นะ โอเค แต่เลื่อนได้เหมือนเดิมทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลื่อนได้เหมือนเดิมครับ เป็นงานเสริมเหมือนกันนะครับ รบกวนหมุนให้ดูหน่อย ลักษณะการหมุนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พอดีติดด้านหน้า เดี๋ยว อันนี้ต้องถอยเลื่อนหลังก่อน แถว2นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหมุนแถว2นะครับตำแหน่งของตัวเบาะจะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราหมุน แบบนี้เลย ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเท้าแขนให้นะครับ หุ้มทุกตัว ด้านนี้ก็เหมือนกัน สามารถปรับเลื่อนได้นะครับลองเลื่อน เบาะให้หน่อย เหมือนเดิมนะ ไม่มีติดขัดนะครับ ส่วนแถว3ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ลูกค้า เลือกที่จะหุ้ม3ตอนนะครับ ก็คือตอน1ตอน2แล้วก็ตอน3เพราะแถว4เนี่ยถอดออกไปแล้ว หนังสีน้ำตาลส้มนะ สวยๆแบบนี้ ท่านใดสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ H1 เรารับทำอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่าตัวที่เป็น เบาะ VIP ไม่ได้ทำจริงๆนะ ต้องขอประทานโทษด้วย <laughs> ขออภัยจริงๆ ทำเฉพาะตัวรุ่นนี้นะ ที่มี4แถว สั่งได้ทั้งแถว1แถว2และแถว3และแถว4นะครับ เรียบร้อย อ๋อ ฝากนิดนึง คันนี้เราล้างแอร์ด้วยนะ ล้างได้ทั้งตู้หน้าตู้หลัง ออกไปอากาศบริสุทธิ์สบายเลย รับรองได้ไม่ต้องรื้อนะครับ ขอบคุณครับ